Hello student, welcome to our online English class. This is Teacher Nit ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะกับ Teacher Nit ในคาบเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ค่ะ วันนี้ Teacher Nit ก็จะมีคำศัพท์ใหม่ใน Unit 1 Back to School นะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ เรามาเรียนรู้ตัวชี้วัดที่เราจะได้ในเนื้อหาวิชานี้นะคะ ระบุตัวอักษรและเสียงอ่านออกเสียงคำและสะกดคำง่ายๆ ถูกต้องตามหลักการอ่าน ข้อ 2 บอกคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มการเรียนรู้สาระอื่นค่ะ ก่อนที่จะไปรู้คำศัพท์กัน เราอย่าลืมเตรียมหนังสือเรียน Super Kids แบบเรียน Student Book ขึ้นมาด้วยนะคะ
Unit 1. Back to school. Talk about it. Pages 10. Unit 1. Back to school. Talk about it. Pages 10 and 11. A. Listen and point.
Book.
Book.
Crayon.
Crayon.
Pencil.
Pencil.
Notebook.
Notebook.
Book bag.
Book bag.
Pencil case.
Pencil case.
Pen.
Pen.
Ruler.
Ruler.
งานของวันนี้นะคะอยู่ในแบบฝึกหัด Activity Book หน้าที่ 7 ข้อ H นะคะ ให้นักเรียนทำไมคะ Find the numbers circle ให้นักเรียนค้นหาตัวเลขในภาพและวงกลมตัวเลขที่นักเรียนเจอนะคะ ใช้สีหรือดินสอก็ได้นะคะ ไม่ต้องส่งงานเราจะมาช่วยกันตรวจในตอนเปิดเรียนค่ะ ค่ะ ตอนนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ Goodbye.